เฮากะสิมาเฮ็ดลาบปูกันค่ะ เอาปูม้าแล้วก็ จับกระดองมัน
อืม
ดึงออก
อืม อืมตามัน
ตามัน
อืม
นี่เอาทิมดิจ้ะ
ยิ้ม
อันนี้เตียวมันกระทิม
อืม
แล้วก็สิได้โต
อืมโตมัน
เฮาสิแยกปูออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกดึงกระดองเก็บไว้
นี่
ส่วนที่2คือลำโต ก้าม และกะขาปู ส่วนสุดท้ายคือกระเตียวและกระตาที่ต้องเอาทิ่มไป
โอ๊ยโอ๊ยหามเอ้ยกระดองมันออกแล้วก็ยังมาตอดอยู่เนาะโอ๊ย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 
เอา ผัดกันถึกค่ะ
เจ็บโปเจ็บโป
ขี้ไก่โป้ขี้ไก่โป้ คันถือปูหนีบให้เว้าว่าขี้ไก่โป้ขี้ไก่โป้แล้วปูก็สิเซาหนีบค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้โถเว้าต่อๆกันมาค่ะ
มันแย่เดินเนาะ
ล้างปูอีกรอบหนึ่ง เอาด้ามซ้อนแซะมันปูออกจากกระดอง นำส่วนโต ขา แล้วก็ก้าม มาตำจนได้เนื้อปูออกมาค่ะ
ตัวนึง น้ำหลายคนเนาะคนเนี้ยสิ
เอาไปละลายน้ำ กรองเอากากปูทิ่ม ให้เหลือแค่น้ำเนื้อปู จากนั้นเอาไปตั้งไฟค่ะ ระหว่างนั้นก็เตรียมข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พอน้ำเดือด ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เนื้อบักขามลงไป ตามด้วย เนื้อบักขาม เอาใส่ทั้งหน่วยเลยติจ้ะ พอปูมาลงต้มกับตะไคร้ข่าใบมะกรูดนี่ก็ ค้นไปเรื่อยๆให้เนื้อปูมันแตกนะคะแม่ว่าเพิ่นว่ามันสิแซ่บกว่าแล้วก็ เนี่ยค่ะค้นไปเรื่อยๆจนมันแข็ง นี่ก็ยังเป็นน้ำ โจงเลงอยู่ ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ที่สำคัญก็คือหอมและก็กระเทียมเจียวค่ะ ที่สิเฮ็ดให้ลาบปูมีกลิ่นหอมน่ากิน พอน้ำแข็งได้ที่แล้วก็เอามาปรุงรสด้วยข้าวคั่ว น้ำปลา ผงชูรส พริกผง คนให้เข้ากัน พอได้รสชาติตามต้องการแล้ว ก็ใส่หอมซอยและก็ผักชีตบท้ายค่ะ โอ้ย แค่เบิ่งก็น้ำลายไหลแล้ว
เนาะว่าที่มันสิเหลวเนาะบัดใส่ข้าวคั่วใส่พริกใส่เคียงแล้วพอดีบ่เผ็ดซ้ำด้วยนั่นพริกหายไปเบิดแล้วเด้
มันหอมขึ้นอีกด้วยนะแม่
เป็นได หอมขึ้นกว่าเก่าตัวใส่ผักแล้ว เป็นได
โอ้
หิวข้าวแล้วบาดที่เนี่ยตาย
แซ่บ น้ำลายแตกหิว กะเพรามื้อนี้มีหยังแน่นอแม่
นี่ลาบปู แล้วก็มีต้มปลาคอใหญ่ย่างแซ่บมื้อเนี่ย โอ้ล่ะโอ
ลาบปูที่เฮาไปขุดนั่นแม่นบ่
้ แม่นลาบปูเฮาไปขุดมาล่ะ
แล้วก็ปลา
ปลาโอ้ยางแซ่บเลยอ้อ
เบ็ดมาเดี๋ยวไม่ได้ฟัง
ยางแซ่บเลยเด็ด ว้าว